ใช่ วันนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับ
เดี๋ยวเช้าเรามีไปอบรมunit link ครับ แล้วเดี๋ยวบ่ายเรามีพบลูกค้าที่กรุงเทพ
อ๋อโอเค
แล้วก็ ไปวัดพระแม่ลักษมีด้วย
นี่แหละครับหนึ่งวันของเราเดี๋ยวทำอะไรเดี๋ยวไปดูกัน มาถึงแล้ว
กำลังทำคลิปว่า one day
ลงทะเบียนเข้าร่วมงาน
ไปโฟกัสอยู่ทั้งวันเลยดูทุกวันตื่นเช้ามาดูทุกวันเลย เราต้องมีเวลาจริงไหมมีเวลาฉะนั้นในเรื่องของพอร์ตการลงทุนที่เป็นพอร์ตหุ้นล้วน วันนั้น ผม
อบรมเสร็จเรียบร้อย
เดี๋ยวไปต่อครับมีงานต่อเนาะ
เราไปต่อ เดี๋ยวไป กรุงเทพต่อนะครับ เดินทางแล้ว โอเคก่อนไปพบลูกค้าก็มาไหว้ทำบุญที่วัดก่อนนะครับ
เอาเลิกเอาชัยมา
เรากำลังจะเดินไปไหนครับ
ไปหาหลวงพี่ครับหลวงพี่ให้ มากราบ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ออกจากวัดแล้วนะครับ พอดีตอนนี้เรามาหาซื้อดอกไม้ดอกบัวนะครับ เพื่อที่จะไปไหว้ พระแม่ลักษมีนะครับ ก็กำลัง เดินดูดอกไม้อยู่ พอดีพี่เขาเดินลงไปดูดอกไม้ครับ ผมอยู่บนรถก็จอดรอเพราะว่ามันไม่มีที่จอด ก็ ดูตามนี้เลย ถึงแล้ว เราไปไหนครับ
ไปว่าแม่สมีครับ ตอนนี้ก่อนแล้วก็น่าฉี่
ถึงแล้ว
ปกติ ไม่ไปบอกแม่
จังหวัด
ไม่หวานไม่หวานมีแม่ท้องผิดเลยเหรอเจ้าแม่กวนอิมใช่เหรอ
ไม่นะฮ่องกง
ไม่ที่ไม่มีอะไร
ไหวเสร็จแล้วมาหาลูกค้า
ในเรื่องของ ของส่วนเรื่องรายแรกนะครับเพราะตอนนี้อย่างที่บอกว่าโลกเลย แล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็น และจ่ายได้ มีไว้ไม่เสียหาย แต่ถ้าไม่มีเลยอย่างเงี้ยมันเกิดแบบนี้
เสร็จแล้วกลับบ้าน